สวัสดีทุกท่านครับนาฬิกาเห็นแล้วช็อคมาแล้วครับโอ้โห เอาล่ะเดี๋ยววันนี้นะฮะขออนุญาตนะครับกลับมาทางฝั่งของทางด้าน Casio Edifice นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนาฬิกา1รุ่น2สีกันนะฮะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างมีความ วินเทจคลาสสิกนะฮะสวยงามอยู่ในเรือนเดียวกันเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าอันนี้เนี่ย นอกจากที่จะสวยงามนะครับดูวินเทจดูคลาสสิกแล้วเนี่ยก็มันมีความพิเศษของตัววัสดุอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแนะนำพร้อมๆกันนะฮะเดี๋ยวก่อนจะไปชมรีวิวนาฬิกานะครับเราไปดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ กล่องนะครับก็จะเป็นกล่องกระดาษภายนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผม เปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงมาบ นะครับกล่องกระดาษก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งชั้นก็จะเป็นกล่องหนังด้านในนะครับลักษณะแบบนี้นะฮะ กล่องหนังด้านในแบบนี้นะครับก็จะมีหมอนใส่นาฬิกาลงไปนะครับแล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานใบรับประกันต่างๆนะครับอยู่ด้านในจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับซึ่ง ก็ไม่ได้ทุกรุ่นนะครับที่เป็นกล่องแบบนี้ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ต้องนาฬิกาที่มีมูลค่าเกิน 5,000 6,000 ขึ้นไปนะครับราคาในตลาดนะ 5,000 6,000 5,000 6,000 ขึ้นไปถึงจะแบบว่าได้กล่องหนังไปใช้แบบนี้นะครับซึ่งรุ่นที่จะนำมารีวิวในวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยก็ผมได้ลองติดต่อไปทางด้านของบริษัทที่นำเข้าแล้วเนี่ยนะฮะก็ไม่มี นะครับไม่สามารถสั่งได้นะครับก็เลยจำเป็นต้องให้เพื่อนเนี่ยเขาส่งมาให้จากต่างประเทศนะครับตัวนี้เป็น EFB-504JL-1A นะครับใช้ตัวเครื่อง 4391 นะครับซึ่งตัวนี้ก็ตอนนี้ก็วางขายอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ไม่ได้เป็นรุ่น ใหม่นะครับเป็นรุ่นเก่าสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่า ผมเห็นแล้วมันค่อนข้างสวยงามดีนะคือก่อนหน้านี้ที่ร้านก็ไม่ได้มีขายรุ่นนี้ด้วยนะครับพอดีเพิ่งได้มีโอกาสให้เพื่อนเอาเข้ามานะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูสีไหนก่อนดีสีน้ำตาลก่อนแล้วกันเนาะสายสีน้ำตาลเนาะ นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับขนาดทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับการวางตำแหน่งเข็มนะฮะการวางตำแหน่งของวงกลมด้านในนะครับแล้วก็การวางตำแหน่งวันที่เนี่ยเหมือนกันทั้งหมดนะครับแต่ว่ารายละเอียดของสีเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูสีน้ำตาลก่อนนะครับสีน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นสายหนังนะครับสายหนังถามว่าหนัง 100% ไหมไม่ได้เป็นหนัง 100% นะครับตัวนี้เขาจะ ใช้เป็นเทคโนโลยีอย่างอื่นด้วยนะครับเพื่อเสริมเข้ามานะฮะ จริงๆข้อเสียของสายหนังเองเนี่ยนะครับ แน่นอนว่ามันมีกลิ่น นะเวลาที่เราใส่เนี่ยมันมีกลิ่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่กะไม่ได้ใส่ทุกวันเอาไว้ใส่เฉพาะเวลาที่เราออกงานมีงานแต่งงานเลี้ยงงานบุญงานกุศลนู่นนี่นั่นเราถึงจะเฮ้ยอยากใส่สายหนังออกไปสักครั้งว่าให้มันดูแบบ คือให้เกียรติเจ้าของงานให้เกียรติ คนที่เราไปพบปะด้วยนะฮะยิ่งถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เนี่ยเราไปพบปะผู้ใหญ่หรือว่า คนที่ดูเนี่ยมีอายุสักระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนาฬิกาพวกนี้ผมถือว่าเหมาะนะเหมาะกับพวกคุณมากๆนะครับแล้วก็ด้วยหน้าปัดเองเนี่ยที่มันไม่ได้ดูใหญ่เทอะทะดูใหญ่เวอร์ดูแล้วแบบว่าจะไปโชว์นาฬิกาอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังดีนะฮะแต่ก็ไม่ได้เล็กเกินไปด้วยนะฮะ ขนาดหน้าปัดนะครับถ้ากระจกด้านในจะอยู่ที่ 3.2 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ถ้ารวมขอบด้านนอกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3.8 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งก็ 38 มิลลิเมตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ เหมาะและกับข้อมือของสุภาพบุรุษที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ต้องการความเป็นทางการในการแบบสวมใส่นาฬิกานิดนึงนะครับเวลาที่เราขึ้นข้อเนี่ยมันก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งข้อมือผมเนี่ยจะเป็นข้อมือขนาดกลางๆนะครับไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กมากนะครับกลางๆซึ่งใส่แล้วก็จะออกมาในลักษณะประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับสวยงามเลยทีเดียวดูคลาสสิกดูแบบดูดีมากนะฮะแล้วก็ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้เนี่ยนะครับนอกจากว่าจะมีในประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับก็ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวของกระจกนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาจะใช้ ส่วนประกอบหลักๆนะครับหรือว่าวัสดุหลักๆเนี่ยเป็น sapphire นะครับเป็น sapphire นะฮะแล้วก็เคลือบด้วยสารกันแสงนิดนึงนะครับเพื่อเวลาที่เราดูเวลาใน แสงแดดจ้าๆเนี่ยก็สามารถที่จะดูเวลาได้อย่างสะดวกนั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะเขียนไว้ด้วยว่า edifice Casio Sapphire นะครับแล้วก็รายละเอียดในหน้าจอก็จะมี Water Resist นะครับ10 บาร์นะครับตรงนี้ก็สามารถกันน้ำได้ในระดับลึก100 เมตรนะครับเรื่องของการกันน้ำเนี่ยผมบอกนิดนึงนะฮะถ้าเกิดว่านาฬิกาเรือนนั้นเนี่ย เราใช้ไปนานละสักระยะนึงแล้ว2 ปี 3 ปีนะครับถามว่ามันยังกันน้ำได้ในระดับเดิมไหมบอกตรงๆว่าไม่ได้ในระดับเดิมนะครับเราต้องเปลี่ยนยางเปลี่ยนโอลิงมันด้านในอ่ะยางกันรองน้ำเพราะว่าคือยางอ่ะลักษณะของยางนี่ออกไหมฮะมันก็มีวันที่มันสึกหรอมันกรอบมันโดนความร้อนนู่นนี่นั่นมันก็สึกหรอไปตามกาลเวลาแต่เรื่องพวกนี้ไม่ต้องซีเรียสเพราะมันสามารถที่จะเปลี่ยนกันได้นะฮะให้มันใหม่ได้ให้มันกลับมากันน้ำได้เหมือนเดิมได้นะครับอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะ แล้วก็จะมีช่องบอกวันที่มาให้นะครับตรงมุมตรงนี้นิดนึงนะฮะวันที่อย่างเดียวนะครับแล้วก็ด้านในก็จะเป็นเข็มเอาไว้ จับเวลานะฮะโคโนกราฟนะครับตรงนี้ก็จะเขียนว่า Japan Made นะฮะ นะครับซึ่งเป็นการบ่งบอกว่า Japan Movement นะMade in Japan นะอะไรแบบนั้นนะครับเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับ ส่วนของสายหนังสีน้ำตาลค่อนข้างที่จะมีความละเอียดซับซ้อน ซึ่งก็เป็นลายที่ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกชื่อว่าลายอะไรนะ แต่ว่ามันก็เป็นลายที่คุ้นตาดีแหละนะฮะผมว่ามีอยู่ในหลาย ๆ รุ่นเลยแหละลายสายหนังแบบนี้นะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเราก็สามารถที่จะนำไปปรับแต่งได้ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสายอย่างอื่นได้ที่มันเข้ากันได้นะครับ แต่วันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนให้ดูนะครับ เพราะไม่ได้มีสายมาให้ดูนะครับ แต่ผมบอกว่ามันสามารถที่จะปรับแต่งได้ปรับเปลี่ยนได้ ถ้าเกิดว่าอนาคตเรามีนาฬิกาเรือนนี้แค่เรือนเดียว แต่ว่าเราเบื่อสายหนัง หรือว่าอนาคตมันชำรุดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้นะครับ แล้วก็ตรงเม็ดมะยมนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ edifice ซึ่งแน่นอนว่ามีอยู่ใน edifice ทุกเรือนนะครับ แล้วก็ปุ่มข้างๆนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้เล่นการจับเวลาต่างๆได้นะครับ ส่วน buckle นะครับ ก็จะเป็นสีเงินแบบนี้ เอาไว้เวลาที่ล็อกสายสอดสายเข้าไปนะครับ ก็เวลาใส่บนข้อมือผมว่ามันดูดีอ่ะดูค่อนข้างเป็นทางการนิดนึงนะครับ แต่ว่าถามว่า แนะนำให้ใส่ทุกวันไหมก็ไม่แนะนำนะครับ ยิ่งคนที่ทำงานกับพวกที่ต้องโดนน้ำบ่อยๆอะไรเงี้ยในการใส่หนังจริงผมไม่แนะนำเลยนะ ถ้ามีลูกค้าเข้ามาถามเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ นะครับ นะฮะแล้วก็ในตัวรายละเอียดของเข็มนะฮะก็จะมีปลายเข็มนะครับ ก็จะมีสีแดงมาให้โดดเด่นขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัดกับสีดำค่อนข้างที่จะ สวยงามลงตัวพอสมควรนะครับ แล้วก็ความเงาของสแตนเลสเนี่ยอันนี้ต้องขออภัยผมไม่ได้หาข้อมูลมาจริงๆว่าเขาใช้สแตนเลสเบอร์อะไรนะครับ แต่ว่าค่อนข้างมีความเงากว่า edifice รุ่นอื่นนะครับ ค่อนข้างมีความเงาพอสมควรนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ วัสดุด้านหลังก็เป็น stainless steel นะครับ เป็น Japan Movement Made in Japan นะฮะ ตัวนี้โอ้โห กันน้ำได้ 10 บาร์นะครับ รายละเอียดของตัวเครื่องแล้วก็รหัสของ ตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนถามว่ารุ่นนี้เคยเห็นของปลอมไหมพูดตรงๆว่าไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นก็เลยไม่มั่นใจว่า ของปลอมเนี่ยได้ทำออกมาหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ขึ้นข้อก็สวยดูหรูพอสมควรนะครับ แล้วก็กล่องเขาก็ดูดีด้วยก็เหมาะสมกับราคานะครับอ่ะวางสีน้ำตาลไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปดู สีดำนะฮะหน้าปัดสีครีมนะครับ สีออกครีมครีมนะ ไม่ได้เป็นสีขาวนะครับ นี่คือจุดแตกต่างนะครับ อย่างอื่นนี่เหมือนกันหมดเลย ยกเว้น ลายสายหนังก็ลายเดียวกัน แต่ว่าเป็นคนละสีกันนะครับ คนละสีกันแต่เป็นลายเดียวกัน ผมมีความรู้สึกว่านะฮะสีครีมเนี่ยนะครับผมขออนุญาตเรียกเป็นสีขาวแล้วกันเนาะสีขาวเนี่ยทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันมีความวินเทจกว่านะครับ คือด้วยความที่สีลักษณะแบบนี้มันมีความวินเทจแต่ด้านขวาเนี่ย สีดำเนี่ยมันใส่แล้วมันจะค่อนข้างดูวัยรุ่นนะฮะนิดนึงนะครับ ขึ้นมานิดนึงอาจจะดูสปอร์ตกว่าหน่อยนะครับ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยแต่ว่าถ้าคนรักนาฬิกาสไตล์วินเทจเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเอาสายหนังสีน้ำตาลมาใส่กับสีครีมนี่น่าจะสวยนะ น่าจะแบบว่าวินเทจไป 100%เลยนะครับ นะฮะแล้วก็ในส่วนที่ผมยังไม่พูดถึงก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับต้องบอกว่านาฬิกา38มิลเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าน้ำหนักผิดคาดค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับผมว่าน่าจะเป็นในเรื่องของสแตนเลสเบอร์ที่เขาเลือกใช้แล้วก็กระจกของ sapphire ซึ่งทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยมีน้ำหนักขึ้นอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าเวลาใส่ข้อมือมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักข้อมากหรอกนะครับมันก็ คือมันไม่ได้เป็นปัญหาในการใส่อ่ะจริงๆมันก็ดูดีแล้วก็มันก็ไม่ได้หนักด้วยนะครับแต่ว่าถ้าถืออย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกว่าหนักเกือบจะเท่านาฬิกาที่เป็นสายเหล็กแล้วนะ หนักกว่าที่คิดเยอะนะครับลายของสายก็เป็นลายที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับไม่ต้องเรียนรู้ใหม่นะครับ buckle ก็เป็นสีเดียวกันนะครับสีเงินเหมือนกัน มีเสน่ห์มากๆนะครับแล้วก็รายละเอียดลึกๆข้างในหน้าปัดเนี่ยก็แน่นอนนะครับงานของทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ไซโก้ซิติเซนอะไรพวกนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะการตัดขอบตัดมุมต่างๆเนี่ยผมว่าถ้าไม่นับนาฬิกาฝั่งสวิตนะ เอานับเลยก็ได้อะแต่ไม่วัดกันที่ตัวเครื่องนะ ไม่วัดกันที่ตัวเครื่องแล้วก็วัสดุนะเอาวัดเฉพาะการตัดขอบการตัดมุมต่างๆที่ขัดมาจากโรงงานเนี่ยผมว่าเขาทำได้ไม่แพ้นาฬิกาสวิตนะไม่นับเครื่องนะไม่นับตัวเครื่องแล้วก็เทคโนโลยีการผลิตแล้วก็วัสดุนะครับแต่หมายถึงความละเอียดของงานเนี่ยนะครับ เนี่ยคือความละเอียดของงานตามมุมต่างๆเนี่ยนะฮะยิ่งนาฬิกามีราคาสูงนะครับก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีไปด้วยเพราะแน่นอนแหละครับเขาก็ต้องการที่จะคนให้คนที่ซื้อไปเนี่ย รู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แล้วนะครับแต่เรือนนี้มันไม่ได้ถึงหลักหมื่นนะครับมันแค่หลักพันหลักเท่าไหร่วะ 5,000 6,000 7,000 กว่าบาทมั้งประมาณนั้นตอนนี้นะครับผมเองก็เพิ่งได้มาเหมือนกันไม่แน่ใจที่ร้านก็ยังไม่ได้ตั้งราคาขายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถือว่าทำได้ดีมากนะครับในเรื่องของความละเอียดของงานเนี่ยอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แล้วก็ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อเสียนะครับคือผมเป็นคนไม่ชอบนาฬิกาสายหนังนะครับเพราะฉะนั้นเวลา ผิวสัมผัสเวลาที่เราสวมใส่ข้อมือแล้วเวลาเราจับอย่างเงี้ยมันดูเหมือนจะบอบบางเนาะดูเหมือนจะกรอบนะครับทำให้มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่หนังแท้ 100% แหละแต่ว่า แล้วก็มันมีกลิ่นด้วยนะครับนี่คือเหตุผลที่ไม่ชอบแต่ไม่ได้เป็นข้อเสียของนาฬิกาเขานะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบเองนะครับต้องแยกนิดนึงนะฮะ ข้อเสียเนี่ยก็ต้องจริงๆก็ต้องไปลองใช้กันเอาเองนะครับ เป็น Made Japan นะครับเป็นสวยงามนะครับสไตล์ คาสิโอ นะครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับถ้าเกิดว่าจะได้รีวิว แบรนด์อื่นๆบ้างก็จะคือผมต้องหาความรู้เพิ่มเติมนิดนึงคือต้องบอกกันตรงๆว่าผม อยู่กับ Casio มาค่อนข้างนานนะครับประมาณ8ปีได้นะครับ 8-9 ปีแล้ว ก็เลยคือเราพอจะมีกำลังซื้อประมาณนี้แล้วเราก็เลยค่อนข้างขลุกกับมันพอสมควรแต่ว่าก็ยังไม่ได้รู้ลึกทุกเรื่องบางทีก็เอาเรื่องนั้นมาใส่เรื่องนี้คือผมลืมบ้างเป็นบางทีนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าอันนี้ต้องการที่จะรีวิวให้เห็นความสวยงามแบบเป็นคลิปวิดีโอเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างมีความคลาสสิกมีความวินเทจพอสมควรสวยงามผมว่าถ้าซื้อเหมาะสมราคาแน่นอนนะครับ เอาละวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนกับเจ้า 2 ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนที่ตกหล่นนะฮะ ใครชอบไม่ชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ